ท้ายค่ะระดับที่สามนะคะก็คือมีความรุนแรงสูงสุดนะระดับนี้ก็คือมีการทำลายของชั้นผิวหนังไปเกือบทั้งหมดนะคะบางคนถึงขั้นเห็นถึงกระดูกก็มีนะแล้วก็การรักษาต้องให้แพทย์เป็นผู้ดูแลนะคะบางคนต้องถึงขั้นการทำ skin graft ก็คือเอาผิวหนังบริเวณอื่นมาปะมาปิดนะคะเพื่อให้เกิดการเชื่อมสมานของแผลนะคะ ทีนี้ขั้นแรกค่ะหลังจากเราโดนความร้อนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นมือหรือบริเวณไหนก็ตามนะคะน้องบางคนนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วโดนท่อไอเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะขั้นแรกก็คือให้ลดความร้อนลดอุณหภูมิโดยการแช่น้ำปกตินะคะหรือว่าล้างบางคนมันมีคราบเขม่าหรือว่ามีสิ่งสกปรกจากอาหารอยู่เนี่ยค่ะก็จะได้ล้างไปด้วยล้างสบู่ก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นน้ำอุณหภูมิปกติแล้วก็ไม่แนะนำให้ถูนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้แผลบาดเจ็บมากขึ้นได้นี่ในบางคนที่ชอบเอายาสีฟันไปทาตรงแผลไฟไหม้อะค่ะเพราะบอกว่ามันเย็นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราไม่ควรทำนะคะอย่างแรกก็คือเสี่ยงการติดเชื้อเพิ่มล้างออกยากด้วยที่สำคัญมันไม่ได้ทำให้แผลหายด้วยค่ะ หรือบางคนมีความ